ต่อมานะครับในข้อ 44 ร่างข้อบัญญัติว่าด้วยการเงินนะครับ ก็หมายความว่าร่างข้อบัญญัติว่าด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บ 1 ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการจัดเก็บ การยกเลิก การลด เปลี่ยนแปลง แก้ไข ผ่อน หรือวางระเบียบการบังคับอันเกี่ยวกับภาษีอากรนะครับ วงเล็บ2เนี่ยการเก็บรักษาเงิน การจ่ายเงิน หรือการโอนงบประมาณของท้องถิ่น วงเล็บ 3 การกู้เงิน การค้ำประกัน หรือการใช้เงินกู้ วงเล็บ 4 การคลัง การงบประมาณ การเงิน ทรัพย์สิน การจัดหาผลประโยชน์จากทรัพย์สิน วงเล็บ 5 การจ้างและการพัสดุนะครับ นี่ก็คือในร่างข้อบัญญัติว่าด้วยการเงินนั่นเองนะครับ ในวรรคต่อมาเนี่ย ในกรณีที่สงสัยว่าร่างข้อบัญญัติใดเนี่ยเป็นร่างข้อบัญญัติที่เกี่ยวด้วยการเงินหรือไม่ ที่จะต้องมีคำรับรองของผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ก็ให้ประธานสภาท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้วินิจฉัย คำวินิจฉัยของประธานสภาท้องถิ่นให้ถือเป็นที่สุดนะครับ การเสนอยติร่างข้อบัญญัติงบประมาณเนี่ยให้เป็นไปตามความในหมวด 4 ว่าด้วยงบประมาณนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปดูในรายละเอียดในหมวดที่4นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างข้อบัญญัติว่าด้วยการเงินนะครับ ก็จะอยู่ใน 5 กรณีนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นประเด็นสงสัยนะครับ ว่าร่างข้อบัญญัติใดเกี่ยวด้วยการเงินหรือไม่เนี่ยเขาให้อำนาจประธานสภาท้องถิ่นนะครับ เป็นผู้วินิจฉัยและให้ถือเป็นที่สุดนะครับ